วันนี้ผมจะมาเล่าวิธีการจดบันทึกรายวัน ที่จะทำให้คุณสามารถออกแบบอนาคตของคุณได้ มาฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BooksDD Channel ช่องที่คุณสามารถรู้มากในเวลาน้อย กับผม Bob BooksDD ครับ ช่อง BooksDD เป็นช่องที่จะนำความรู้จากหนังสือที่น่าสนใจมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ผมจะออกคลิปใหม่ทุกๆวันเสาร์ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบหาความรู้ใหม่ๆ ก็อย่าลืม subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ และถ้าท่านใดอยากจะสนับสนุนการให้ความรู้ดีๆ ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่อง โดยการกดปุ่ม join หรือสมัครด้านล่างคลิปเลยครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ได้การสนับสนุนครับ จากหนังสือ Digital Minimalism ที่ได้รีวิวไปแล้วนะครับ หนึ่งในข้อแนะนำของการคืนเวลาส่วนตัวกลับมา ก็คือการเขียน หนังสือที่ผมจะมารีวิววันนี้อาจจะช่วยในข้อนี้ได้ หนังสือมีชื่อว่า The Bullet Journal Method เล่มนี้มีแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ชื่อว่าวิถีบันทึกแบบบูโจ คนเขียนหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Ryder Carroll ผู้เป็นนักออกแบบ digital product ที่นิวยอร์ก คุณ Ryder นะครับ เคยเป็นเด็กที่มีปัญหาทางด้านสมาธิ พอโตขึ้นมาเขาก็พยายามหาวิธีการจัดระเบียบความคิดของตัวเอง และวิธีที่เขาคิดได้ก็คือระบบบันทึก bullet journal สั้นๆก็คือ bujo bujo เป็นการผสมผสานระหว่าง planner to do list แล้วก็การบันทึกส่วนตัวให้เป็นเล่มเดียวกัน วิธี bujo นะครับ จะช่วยให้คุณบันทึกอดีต เพื่อที่จะจัดระเบียบปัจจุบัน แล้วก็ออกแบบอนาคตได้ มาฟังกันเลยครับ การเตรียมพร้อม ในโลกปัจจุบันนะครับ มันมีข้อมูลเข้ามามากมายที่จะเรียกร้องความสนใจจากเรา จุดประสงค์ของบูโจ คือการให้เรามีสติในการใช้พลังงานกับความคิดกับสิ่งที่มีความสำคัญ และมีความหมายกับเราเท่านั้น อย่างอื่นก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปคำนึงถึง วิธีการบันทึกบูโจแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คือระบบการบันทึก ซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการชีวิต และส่วนที่สองก็คือการปฏิบัติ ซึ่งจะช่วยให้มีสติมากขึ้น คนส่วนมากจะพูดถึงบูโจทางด้านการบันทึกเท่านั้น แต่จริงๆแล้วการปฏิบัติมีความสำคัญอย่างมาก เพราะมันจะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น พูดได้ง่ายนะครับ การบันทึกคือการทำให้เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ แต่การปฏิบัติจะทำให้เราถามคำถามว่าทำไมเราถึงทำสิ่งนั้น ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการดำรงชีวิตอย่างมีความจงใจที่เป็นไปตามความเชื่อและค่านิยมส่วนตัว อุปกรณ์ที่คุณจะต้องใช้ในการบันทึกบูโจนะครับ ก็คือสมุดโน้ตบุ๊กหนึ่งอัน กระดาษเปล่าหนึ่งแผ่น แล้วก็ปากกาหรือดินสอ สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับ คือการจัดแจงความคิดแบบที่เรียกว่า mental inventory ผมขอแปลว่ารายการความคิดแล้วกันนะครับ ในกระดาษเปล่า คุณจะต้องสร้างสาม list หนึ่ง สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ สอง สิ่งที่คุณควรจะทำ แล้วก็ สาม สิ่งที่คุณอยากจะทำ ในแต่ละอย่างที่คุณเขียนมา จะต้องตั้งคำถามว่า มันมีความสำคัญกับตัวคุณหรือคนที่คุณรักหรือเปล่า และมันมีความจำเป็นไหม อย่างเช่น มันมีความเกี่ยวข้องกับการงาน การเรียน การเงิน หรือสุขภาพของคุณไหม ถ้าคุณไม่แน่ใจในการตอบคำถามนี้ ก็ลองคิดว่าถ้าคุณไม่ทำสิ่งสิ่งนั้น มันจะมีผลกระทบอะไรบ้าง ถ้าคำตอบคือไม่มี คุณก็ควรจะหยุดทำสิ่งสิ่งนั้น เพราะมันอาจจะเป็นสิ่งรบกวน คุณอาจจะต้องมีความแน่วแน่ระดับหนึ่งในการทำข้อนี้นะครับ หลังจากทำสิ่งนี้เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เหลืออาจจะแบ่งได้เป็นสองประเภท ก็คือสิ่งที่เป็นความรับผิดชอบของคุณ แล้วก็สิ่งที่เป็นเป้าหมายของคุณ ที่จะต้องเขียนพวกนี้ลงไปในกระดาษเปล่า เพราะจะต้องค้นพบว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งสำคัญที่จะสามารถย้ายเข้าไปในโน้ตบุ๊กของตัวเองได้ หลายคนคงสงสัยนะครับ ว่าในเมื่อมีสมาร์ทโฟนแล้วก็มีแท็บเล็ตแล้วทำไมยังต้องใช้สมุดบันทึกแล้วก็ปากกาอีก คุณไรเดอร์แนะนำว่าการใช้สมุดบันทึก มันจะสร้างความยืดหยุ่นได้มากกว่า และการเขียนด้วยมือจะดึงตัวเองออกมาจากโลกออนไลน์ เพื่อที่จะใช้เวลากับความคิด ซึ่งมันเป็นการกระทำที่มีความจงใจมากกว่า ระบบจดบันทึก ตอนนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการจดบันทึกลงไปในสมุดกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ วิธีที่ผมจะเล่าให้ฟังมันเป็นวิธีขั้นพื้นฐานเท่านั้น คุณไรเดอร์แนะนำว่าระบบพวกนี้มันไม่ตายตัว คุณสามารถเปลี่ยนแปลงระบบพวกนี้ได้ตามที่คุณต้องการที่มันเหมาะกับตัวคุณมากที่สุด มันมี สี่ อย่างที่ควรจะมีในการบันทึกนะครับ หนึ่ง ก็คือ index หรือสารบัญ หน้านี้จะเป็นหน้าที่บอกว่าการบันทึกอื่นๆ อยู่หน้าไหนบ้าง แนะนำให้แบ่งเป็นสี่หน้าเข้าหากันนะครับ สอง คือ future log หรือว่าบันทึกอนาคต นี่เป็นการบันทึกสิ่งที่จะต้องทำหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นมากกว่า หนึ่ง เดือนข้างหน้า อย่างเช่นวันเกิดหรือการวางแผนไปเที่ยวเป็นต้น แนะนำให้แบ่งเป็นสี่หน้าเข้าหากัน เพื่อที่จะบันทึกทีละ หก เดือน อันที่ สาม นะครับ เรียกว่า monthly log หรือว่าบันทึกรายเดือน แนะนำให้แบ่งเป็น สอง หน้าเข้าหากันนะครับ ด้านซ้ายเป็นวันที่ ด้านขวาคือสิ่งที่ต้องทำและเรื่องที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนนั้น อันที่ สี่ นะครับ daily log หรือว่าบันทึกรายวัน อันนี้คือสิ่งที่จะต้องทำและเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้น ในแต่ละหน้าของการบันทึกนะครับ ควรจะเขียนเลขที่หน้าไว้ข้างล่าง และไปเขียนในหน้าสารบัญอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะค้นหาได้ง่าย แต่เลขที่หน้าไม่จำเป็นจะต้องทำกับบันทึกรายวันนะครับ เพราะมันอาจจะเยอะเกินไป สี่ ตัวอย่างนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น collection ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมีแค่ สี่ อย่างนี้เท่านั้น ถ้าคุณมีความสนใจในด้านไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถสร้าง collection สำหรับสิ่งสิ่งนั้นได้ อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ ก็สามารถสร้าง collection เกี่ยวกับหนังสือที่คุณอ่านไปแล้ว แล้วก็หนังสือที่คุณอยากจะอ่าน และคุณก็สามารถเขียนเลขที่หน้าของ collection นี้ไว้ที่หน้าสารบัญได้ ในการบันทึกควรจะบันทึกอย่างกระชับแบบ bullet point และอธิบายแบบสั้นๆ เขาเรียกวิธีนี้ว่า rapid logging ซึ่งจะใช้คีย์หรือสัญลักษณ์ในการช่วยบันทึก คุณไรเดอร์แนะนำให้ใช้สัญลักษณ์ตามนี้นะครับ ขีดคือบันทึกทั่วไป จุดคือสิ่งที่ต้องทำ วงกลมคือเหตุการณ์ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับความรู้สึกและประสบการณ์ ดาวคือเรื่องสำคัญที่จดไว้ข้างๆที่บันทึกไว้ X คือสิ่งที่ทำเสร็จแล้ว ลูกศรขวาคือย้ายการบันทึกไปวันอื่นในเดือนเดียวกัน ลูกศรซ้ายคือย้ายการบันทึกไปในเดือนต่อๆไป อันไหนที่ไม่จำเป็นต้องทำแล้วก็ขีดทับได้เลย การจดบันทึกแบบรายวันนะครับ เป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องทำสม่ำเสมอ คุณสามารถบันทึกก่อนหน้าเพื่อที่จะวางแผนวันต่อไป หรือหลังจากที่เกิดขึ้นแล้ว เพื่อที่จะจดรายละเอียด คุณสามารถเริ่มหน้าใหม่ หรือจดมากกว่าหนึ่งวันในหน้าเดียวกัน นี่เป็นตัวอย่างของการบันทึกสองวันนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ สิ่งที่จะต้องทำและเหตุการณ์ในแต่ละวัน ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ข้างหน้า บางอันเป็นเรื่องสำคัญ บางอันทำเสร็จแล้ว บางอันก็ถูกยกเลิก และบางอันก็ถูกโยกย้ายไปในช่วงเวลาถัดไป ในการบันทึกสิ่งที่ต้องทำนะครับ ถ้ามันเริ่มมีรายการย่อยออกมามากขึ้น อาจจะกลายเป็นโปรเจกต์ และอาจจะต้องเป็นคอลเลกชันของตัวมันเองเลย ในการบันทึกเหตุการณ์นะครับ ควรจะบันทึกหลังจากที่มันเกิดขึ้นไม่นาน เพื่อที่จะสามารถจำความรู้สึกและรายละเอียดได้ ในแต่ละครั้งที่ลงบันทึกนะครับ คุณจะต้องคำนึงถึงตัวคุณเองที่จะมาดูในอนาคต เพื่อที่จะบันทึกข้อมูลที่สำคัญได้ถูกต้อง ก่อนจะเริ่มวันใหม่ คุณควรจะดูว่ามีอะไรทำเสร็จแล้ว และอะไรที่ควรจะย้ายไปอยู่ในช่วงเวลาต่อไป หลังจากที่คุณจดบันทึกรายวันครบเดือนแล้ว ควรจะใช้เวลาก่อนจะเริ่มเดือนใหม่ เพื่อคิดว่าในเดือนต่อไปมีอะไรบ้างที่จะต้องทำ แล้วกลับไปดูว่ามีอะไรบ้างที่ยังทำไม่สำเร็จ และควรย้ายไปในเดือนต่อไป คุณควรจะกลับไปดูรายการความคิดที่เคยลิสต์ไว้แล้วอีกรอบหนึ่ง พอเวลาทำบันทึกรายเดือนเสร็จแล้ว คุณก็สามารถใช้มันในการบันทึกรายวันได้อีกต่อไป ถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่ได้อยู่ในบันทึกรายเดือน ก็สามารถเลื่อนไปอยู่ในบันทึกอนาคตได้ นี่จะทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการคิดกับเรื่องที่ยังไม่จำเป็น บันทึกอนาคตเปรียบเสมือนคิวสิ่งที่ต้องทำแต่ยังไม่ถึงเวลา process ของการโยกย้ายสิ่งที่ต้องทำไปในช่วงเวลาอื่นๆ เรียกว่า migration ก่อนที่จะโยกย้ายอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากรายวันไปถึงรายเดือน แล้วก็ไปถึงอนาคต ควรจะคิดอีกรอบว่าสิ่งสิ่งนั้นมีความจำเป็นและมีความหมายหรือเปล่า ถ้ามีก็โยกย้ายไปในช่วงเวลาที่สมควร แต่ถ้าไม่ก็ขีดทิ้งไปเลย ข้อนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันจะทำให้คุณใส่ใจกับเรื่องที่มีความสำคัญจริงๆเท่านั้น และสร้างความจงใจกับชีวิตให้คุณมากขึ้น ตอนที่คุณเริ่มจดบันทึกใหม่ๆ อาจจะงงๆ แล้วก็อาจจะต้องกลับไปกลับมาบ่อยครั้งนิดนึงนะครับ แต่พอเวลาทำไปสักพักหนึ่ง คุณก็อาจจะมีวิธีของตัวคุณเอง การปฏิบัติ มันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ถ้าคุณทำในสิ่งที่ไม่มีความหมาย และไม่มีความสำคัญกับชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะสามารถจัดระเบียบให้มันมากเท่าไหร่ก็ตาม ฉะนั้นมันสำคัญมากที่จะต้องสร้างความเข้าใจกับส่วนที่สองของระบบบูโจ ก็คือการปฏิบัติที่มันจะสร้างความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่คุณทำกับความเชื่อของคุณให้ใกล้ชิดขึ้น ส่วนที่สองนี้จะเป็นการตอบคำถามว่าทำไมคุณถึงทำสิ่งพวกนี้ การพัฒนาตัวเองนะครับ มันจะต้องเผชิญหน้ากับความเป็นไปได้ของการล้มเหลว นี่จึงทำให้คนส่วนมากไม่กล้าที่จะเริ่มต้น การเริ่มจดบันทึกก็เช่นกัน คุณอาจจะทำผิดทำถูกในตอนต้น และอาจจะคิดว่าคุณทำไม่ได้ ก็เลยหยุดทำ คุณไรเดอร์แนะนำว่าคุณจะสร้างคอลเลกชันที่เรียกว่าบันทึกบูโจ ในคอลเลกชันนี้ คุณสามารถเขียนความคิดอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าจะช่วยคุณ เพราะเมื่อเอาความคิดออกมาจากสมองแล้วก็ลงไปในกระดาษแล้ว คุณอาจจะมองเห็นภาพรวมมากขึ้น ซึ่งอาจจะสามารถสร้างโครงสร้างที่เหมาะสมให้ตัวคุณได้ การมองสะท้อนกลับ คำถามใหญ่ๆในชีวิต อย่างเช่น เราเป็นใคร หรือว่าความหมายของชีวิตคืออะไร เป็นคำถามที่คนส่วนมากจะไม่ค่อยถามตัวเอง อาจจะเป็นเพราะเรายุ่งเกินไป หรืออาจจะเป็นคำถามที่เราคิดว่าใหญ่เกินไปที่จะตอบได้ แต่ในบางครั้งเราจำเป็นจะต้องตอบ โดยเฉพาะเมื่อถึงจุดเปลี่ยนแปลงในชีวิต แต่เราควรจะมีความจงใจในการถามคำถามพวกนี้ก่อนที่จะจำเป็น เพราะจะสามารถคิดได้ชัดเจนมากขึ้น ในการตอบคำถามพวกนี้ คุณสามารถย่อคำถามให้เล็กลง เพื่อที่จะตอบได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น ทำไมฉันกำลังทำสิ่งนี้อยู่ หรือว่าทำไมฉันรู้สึกแบบนี้ คุณอาจจะหาคำตอบเรื่องพวกนี้ได้จากสิ่งที่คุณได้บันทึกมา คุณสามารถสร้างนิสัยในการมองสะท้อนกลับ ในแต่ละวัน คุณควรจะดูสมุดบันทึกว่าวางแผนอะไรไว้บ้างในวันนี้ และอาจจะดูบันทึกรายเดือนว่ามีอะไรตกค้างอีก ในตอนเย็นคุณอาจจะกลับมาดูอีกทีว่าคุณได้ทำอะไรไปแล้วบ้างวันนี้ และควรเจาะจงด้วยว่าทำไมถึงทำสิ่งนั้นไป ถ้าเป็นวันที่สำเร็จก็ควรจะยินดี ถ้าไม่ก็ควรจะดูว่ามีอะไรที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อถึงเวลาโยกย้ายสิ่งที่ต้องทำในแต่ละเดือนและปี ก็ควรจะใช้เวลาในการมองสะท้อนกลับเช่นกัน มันเป็นเวลาที่คุณจะสามารถผูกมัดกับสิ่งที่สำคัญได้อีกรอบหนึ่ง และปล่อยสิ่งที่ไม่มีความหมายออกไป มันไม่สำคัญนะครับ ว่าคุณจะใช้เวลานานเท่าไหร่ในการมองสะท้อนกลับ ที่สำคัญคือความสม่ำเสมอ เพราะมันจะสร้างสติกับการกระทำของคุณตลอดเวลา ความหมาย คุณเคยไหมครับ พอเวลาที่คุณอยากได้อะไรมากๆ พอเวลาคุณได้มันแล้ว คุณก็รู้สึกดีสุดๆ แต่หลังจากนั้นไม่นาน คุณก็รู้สึกเฉยๆ การที่คุณจะไปถึงจุดหมายอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณอาจจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ในระหว่างนั้น สถานการณ์ของคุณอาจจะเปลี่ยนแปลง และคุณก็อาจจะเปลี่ยนแปลงด้วย ซึ่งพอถึงจุดหมายนั้น มันอาจจะทำให้ความรู้สึกของคุณเปลี่ยนไปได้เช่นกัน นี่ทำให้เห็นว่าไม่มีใครสามารถรู้ได้อย่างแน่ชัด ว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่สุด เพราะสุดท้ายแล้ว ความรู้สึก อย่างเช่นความสุขและความเศร้า ก็เป็นสิ่งชั่วคราว ไม่ได้หมายความว่าไม่ควรมีเป้าหมายเลยนะครับ แต่ความสุขไม่ควรเป็นเป้าหมาย สิ่งที่ควรทำคือ ล่อให้ความสุขเข้ามาในชีวิต หนึ่งในวิธีนั้นก็คือ การที่เราได้ทำสิ่งที่มีความหมายและที่เรารัก แต่ก็ต้องถามอีกว่า อะไรล่ะ ที่มันมีความหมาย คำถามนี้อาจจะไม่สามารถตอบได้ เพราะมันซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และมันเป็นไปได้ว่าความหมายของชีวิตไม่ได้มีแค่สิ่งสิ่งเดียว ที่แน่ๆคือ ความรู้สึกมีส่วนสำคัญในเรื่องนี้ และเมื่อคุณได้ทำสิ่งนั้น ความรู้สึกก็จะปรากฏตัวออกมา แต่มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณไม่ใช้ชีวิตอย่างจงใจ วิธีที่จะค้นพบสิ่งนั้นได้คือความอยากรู้อยากเห็น เพราะมันจะสร้างความจินตนาการเกี่ยวกับศักยภาพและความเป็นไปได้กับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่มีความหมายในชีวิต แต่คนส่วนมากอาจจะไม่ค่อยใช้เวลาในการค้นพบสิ่งพวกนี้ คุณไรเดอร์แนะนำข้อปฏิบัติที่สามารถทดลองได้ เขาได้แรงบันดาลใจจากบทกวีที่เรียกว่า The Road Not Taken แปลก็คือถนนที่ไม่มีคนเดิน เขาให้ลองจินตนาการถนนสองเส้นนะครับ เส้นแรกเป็นเส้นที่คนส่วนมากใช้กัน เส้นนี้เป็นการดำรงชีวิตของคุณที่มีแบบอยู่ปัจจุบัน จะเน้นความปลอดภัยและไม่ค่อยใส่ใจในการพัฒนา เส้นที่สองเป็นเส้นที่คุณไม่คุ้นเคย คุณจะกล้าลองทำในสิ่งที่คุณสนใจ และจะคอยพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ในตอนท้ายของสองหนทางนี้นะครับ คุณคิดว่าคุณจะได้อะไรไปบ้าง คุณควรจะสร้างคอลเลกชันให้กับสองหนทางนี้ แล้วก็เขียนความคิดทั้งหมดลงไป จุดประสงค์ก็คือ มันจะดึงความรู้สึกของคุณออกมา และจะเตือนสติให้ตัวคุณเองในอนาคต เมื่อคุณเลือกหนทางแล้ว ควรจะให้มันเป็นเป้าหมาย ซึ่งคุณสามารถสร้างคอลเลกชันใหม่ให้เป้าหมายนี้ในสมุดบันทึกของคุณได้ เป้าหมาย การตั้งเป้าหมายเป็นวิธีการดึงความอยากรู้อยากเห็น เพราะมันจะสร้างโครงสร้าง ทิศทาง และจุดประสงค์ของการกระทำ ที่สำคัญจะต้องสร้างเป้าหมายอย่างจงใจ และรู้เหตุผลเบื้องหลัง อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ คุณควรจะสร้างคอลเลกชันเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณ และควรจะเขียนอนาคตที่อยากให้เกิดขึ้น นี่จะทำให้คุณมีความตั้งใจและมีแรงจูงใจมากขึ้น คุณไรเดอร์แนะนำข้อปฏิบัติที่เรียกว่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มันเป็นวิธีการมองเป้าหมายในรูปแบบช่วงเวลา เป้าหมายจะจัดเป็น ห้า ปี สี่ เดือน สาม อาทิตย์ สอง วัน และก็ หนึ่ง ชั่วโมง ในแต่ละช่วงเวลา คุณก็ควรจะลงเป้าหมายที่คุณต้องการจะทำ เพราะมันจะทำให้เห็นว่าแต่ละเป้าหมายจะต้องใช้ความพยายามมากเท่าไหร่ คุณอาจจะมีเป้าหมายมากกว่าหนึ่งอย่าง และคุณจะต้องจัดระดับความสำคัญ และจะต้องถามว่ามันคุ้มค่ากับความพยายาม และเวลาที่ต้องใช้หรือเปล่า เมื่อคุณเลือกเป้าหมายของแต่ละช่วงเวลาแล้ว คุณจะต้องจดจ่อกับมันอย่างเดียว โดยที่ไม่ดูเป้าหมายอื่นในช่วงเวลาเดียวกัน จนกว่าคุณจะทำสำเร็จหรือเปลี่ยนสถานะเป้าหมาย อีกอย่างหนึ่งที่คุณสามารถทำได้ คือย่อเป้าหมายระยะยาวให้เป็นเป้าหมายระยะสั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากเรียนการทำอาหาร คุณอาจจะต้องเรียนรู้วิธีการเลือกวัตถุดิบ วิธีการใช้อุปกรณ์ และวิธีการปรุงรสชาติ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเป้าหมายย่อยที่คุณสามารถทำได้ทันที และคุณอาจจะเริ่มเห็นว่าจะทำให้มันสำเร็จได้อย่างไร หลังจากที่ย่อเป้าหมายลงแล้ว คุณก็สามารถวางแผนในการทำแต่ละอย่างลงไปในสมุดบันทึกของคุณ และจะสามารถเห็นความคืบหน้าได้ชัดเจนมากกว่า ข้อดีของมันก็คือ ถ้าคุณทำเป้าหมายย่อยพลาดหนึ่งอย่าง มันไม่ได้หมายความว่าคุณทำพลาดทั้งหมด คุณแค่จะต้องปรับปรุงในด้านนั้น และก็ยังดำเนินด้านอื่นๆต่อไปได้ แน่นอนครับ ว่าทุกอย่างนี้มันจะต้องถูกบันทึกไว้ทั้งหมด ระบบบันทึกบูโจนะครับ ก็เป็นอีกวิธีทางหนึ่งที่คุณสามารถสร้างความจงใจในชีวิตของคุณได้ ส่วนตัวผมก็ได้ลองเขียนไปบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับ ส่วนมากจะเน้นไปที่หนังสือที่เคยอ่านไปแล้ว เพราะไม่แน่ว่าผมอาจจะสามารถเชื่อมโยงหลาย ๆ อย่างเข้าหากันได้ แล้วก็อาจจะมีความคิดอะไรใหม่ ๆ ได้ สำหรับคนที่สนใจในด้านนี้จริง ๆ นะครับ มันมีชุมชนการเขียนบันทึกบูโจค่อนข้างจะเยอะ และสมุดบันทึกหลายคนก็ค่อนข้างจะครีเอทีฟมาก ๆ เลยทีเดียว ผมแนะนำให้ทุกคนลองไปหากันดูนะครับ แล้วก็แนะนำให้ทุกคนอ่านเล่มจริงด้วย เพราะว่ามันมีบางอย่างที่ผมไม่ได้พูดถึง ถ้าเพื่อนๆมีความคิดอะไรกับสิ่งที่พูดไปแล้ว ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการรีวิวนี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าคุณชอบการรีวิวหนังสือของผม ก็อย่าลืม subscribe like แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ และถ้าอยากจะสนับสนุนการให้ความรู้ดีๆ ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้เลยนะครับ ผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ